สวัสดีครับน้องนักเรียนป.2 โรงเรียนบ้านในผลทุกคนนะครับ มาพบกับครูแชมป์อีกแล้วนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับเนาะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเฉลยกิจกรรมเมื่อคราวที่แล้วนะครับครูเห็นหลายคนส่งมานะครับ การเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็เก่งมากนะครับ ใครผิดก็แก้ไขนะใครถูกต้องก็เยี่ยมมากเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ครูจะ มีกิจกรรมให้อีกแล้วนะครับหนึ่งอันแต่ก่อนที่จะขึ้นกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเข้าใจได้อย่างไรนะครับเนาะมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับอ่ะนะครับเนาะเขาบอกว่าอ่านตรงนี้พร้อมกันนะครับเนาะ การเขียนโปรแกรมนะครับมีเครื่องมือในการเขียนโปรแกรมหลายรูปแบบนะครับ เช่น เขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา ของโปรแกรมนะครับตามที่ออกแบบไว้ หรือเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะครับเนาะโดยใช้บัตรคำสั่งที่ออกแบบไว้ให้หุ่นยนต์เข้าใจ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ การคือนะครับบอกว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมีเครื่องมือใช่ไหมลูกในการเขียนนะครับ ก็คือ1นะครับใช้เป็นคำสั่งอะไรลูกคำสั่งภาษาของ โปรแกรมนะครับ หรืออีกอันนึงก็คืออะไรลูกใช้อะไรครับ ใช้บัตร คำสั่งนะครับที่ออกแบบไว้ให้หุ่นยนต์เข้าใจนะครับเรามีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเป็นภาษาของคอมพิวเตอร์เองนะครับลูกแล้วก็2นะครับ เป็นบัตรคำสั่งนะครับอ่ะดังตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเนาะอ่ะ ช่อง ซ้ายสุดนะครับเป็นการทำงานนะครับเนาะตรงกลางเป็นคำสั่งภาษาโปรแกรมนะครับที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนะครับเนาะ ขวาสุดเป็นบัตรคำสั่งที่ใช้ไว้ใช้กับหุ่นยนต์นะครับเนาะโอเคนะครับคำสั่งแรกนะครับคำสั่งแรกนะครับคำว่า อะไรลูกเริ่มต้นนะครับ การทำงานเริ่มต้นเราใช้ภาษาของโปรแกรมนะครับ ก็คือคำว่า start นะครับ start S T A R T นะครับ start ก็คือแปลว่าการเริ่มต้นนั่นเองนะลูก start นะครับ บัตรคำสั่งที่เราใช้กับหุ่นยนต์ครับก็คือเป็น คำว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วเป็นรูปทรงแบบนี้นะลูกเป็นวงกลมนะครับ เป็นวงกลมวงรีนะครับเนาะวงรีต่อไปนะครับ ต่อไป เดินหน้านะครับ เดินหน้านะครับภาษาอังกฤษคำสั่งของโปรแกรมที่คอมพิวเตอร์เข้าใจคือคำว่า move forward นะครับ move forward นะครับเนาะ บัตรคำสั่งก็คือเดินไปข้างหน้านะครับ เราสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า เราใช้เครื่องหมายอะไรจำได้ไหมนะครับก็คือเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะลูกเราใช้ให้มันทำในสิ่งต่างเราใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจำได้ไหมเอ่ยนะครับ เดินไปข้างหน้านะครับเนาะ move forward นะครับ move แปลว่าการอะไรลูกใครรู้บ้าง move นะครับ move แปลว่าเคลื่อนที่นะครับเนาะ Forward ก็แปลว่าตามนะครับ ตามก็คือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองนะครับเนาะประมาณนั้นแปลได้ประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับหมุนซ้ายนะครับภาษาของโปรแกรมเขาเรียกว่า turn อะไรลูก turn left นะครับ turn left จำได้ไหมภาษาอังกฤษ turn left turn right จำไหมครับ turn left เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ turn right เลี้ยวขวานั่นเองนะครับดังนั้น turn right ก็คือหมุนอะไรลูก หมุนซ้าย ดังนั้น turn left เอ้ย turn left คือหมุนซ้ายใช่ไหมลูก turn right ก็คือหมุนขวานะครับเนาะ left ซ้าย right ขวานั่นเองนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ ทำซ้ำสองครั้งนะครับคำสั่งทำซ้ำสองครั้งนะครับในภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือคำว่า loop นะครับเนาะ loop นะครับ loop L O O P นะครับ loop ซ้ำสองครั้งก็ใช้คำว่า loop อะไรลูกซ้ำสองครั้งก็ loop two นะครับ loop two นะครับเนาะ loop two ทำงานในบัตรคำสั่งของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็บอกว่าทำซ้ำสอง ครั้งนั่นเองนี่คือบัตรคำสั่งของหุ่นยนต์นะครับเนาะ ต่อไปถ้าเป็น 3 ครั้งก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ loop อะไรครับภาษาอังกฤษเลข 3 คือ loop อะไร loop 3 นะครับ loop 3 นะครับเนาะก็คือทำซ้ำกี่ครั้งลูก 3 ครั้งนะครับต่ออันสุดท้ายนะลูกอันสุดท้ายก็เป็น จบนะลูกภาษาอังกฤษคือ end นะครับ N E N D อ่านว่า end นะครับ end แปลว่าจบนะครับเนาะ จบนะครับ ต่อไปนะครับนะตั้งตัวอย่างนะครับดังตัวอย่างจากคำสั่ง ตัวอย่างตรงนี้ ทำมาเป็นโปรแกรม แบบนี้นะครับตัวอย่างนะครับเนาะหุ่นยนต์อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นเขียนโปรแกรมได้ดังนี้นะครับเนาะเขาบอกว่าหุ่นยนต์นั้นอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วต้องการให้เดินทางไปตรงนี้นะครับเขาต้องเขียนคำสั่งให้เป็นแบบนี้ก็คือมีอะไรครับมีเริ่มต้นใช่ไหมลูกมีการเริ่มต้นก่อนเสมอคือ start ใช่ไหมจะได้ไหม start เริ่มต้นนะครับเนาะ การเขียนโปรแกรมทุกครั้งต้องมีเริ่มต้นก่อนเสมอนะครับจากนั้นลงมานะครับลูกศรลงมาใช่ไหม แล้วให้ทำไมลูก จากหุ่นยนต์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหุ่นยนต์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เราต้องทำมันลูกทำให้มันเดินไปข้าง หน้าแต่เราต้องเดินไปกี่ครั้งครับ ถ้าเราเดินหนึ่งครั้งมันก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นั้นเราต้องเดินกี่ครั้ง เราต้องเดิน2ครั้ง หมายความว่าเดินหน้าทำซ้ำกี่ครั้งครับ ทำซ้ำอยู่3ครั้งนั่นเอง เอ้ย2ครั้งใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องบอกว่าเดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ใช้คำสั่งเดินไปข้างหน้าก็คืออะไรลูก move อะไรครับ move forward เดินไปข้าง หน้า ถูกไหมลูก เดินไปข้างหน้าแล้วเจ้ากี่ครั้งล่ะ ก็คือ2ครั้งให้ทำอะไรลูก ทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำ2ครั้งนะครับเนาะ โอเคยัง ผ่านไปแล้วนะ ทำซ้ำ2ครั้ง 1 แล้วก็2 ตอนนี้หุ่นยนต์อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ หุ่นยนต์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ทำไมครับ มันยังหันหน้าผิดทางอยู่ไหม มันหันหน้ามาทางนี้อยู่ ดังนั้นเราต้องให้มันทำไมลูก เราต้องให้มันหมุนอะไรครับ ต้องให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาลูก ดูดีๆนะ ไหนซ้ายไหนขวา ด้านนี้ด้านขวานะครับ ด้านบนคือด้านซ้าย ถูกไหมลูก อันนี้คือข้างหน้าใช่ไหมครับ เราต้องให้มันซ้ายหรือขวาลูก ก็คือให้มันหมุน ซ้ายนั่นเองใช่ไหมครับ คำสั่งหมุนซ้ายก็คืออะไรครับ turn อะไรจำได้ไหม turn left นะครับ turn left นะครับ หมุน ซ้ายนั่นเองเนาะ หมุนซ้ายนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้ต่อกันเลยนะครับ หมุนซ้ายนะลูก จากนั้นหมุนซ้ายเสร็จแล้วไงต่อเร็ว หมุนเสร็จมันยังไม่เดินใช่ไหม เราก็ต้องใส่คำสั่งให้มันเดินอะไรครับ เดินไปข้างหน้าใช่ไหม แต่ตอนนี้เราต้องเดินกี่ครั้งแล้วครับ เราต้องเดินกี่ครั้งลูก เราต้องเดิน1ครั้งใช่ไหม เดิน1ครั้งถูกไหมลูก หุ่นยนต์ก็จะมาอยู่ตำแหน่ง นี้แล้วนะครับเนาะ เดินไปข้างหน้าแค่1ครั้ง ไม่มีคำสั่งทำซ้ำนะ สังเกตไหมครับ พอหุ่นยนต์ไปตำแหน่งที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ เมื่อจบโปรแกรมแล้วต้องมีคำสั่งอะไรเสมอลูก ต่อท้ายก็ต้องมีคำสั่ง ที่บอกว่าให้จบใช่ไหมลูก ให้จบการทำงานก็คือ end ใช่ไหมครับ คำสั่งจบคือคำสั่ง end หรือสัญลักษณ์บัตรคำสั่งแบบนี้คือ สีม่วงและเป็น วงรีใช่ไหมครับ วงรีและเขียนข้างในว่าจบนะครับ สังเกตไหมว่าคุยกันอีกทีนะครับคำว่าเริ่มต้นนะครับ บัตรคำสั่งเริ่มต้นกับบัตรคำสั่งจบเนี่ยมีลักษณะที่ เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันตรงแค่อะไรลูก คำสั่งที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ หมายความว่าถ้าใครเห็นวงรีเนี่ย นะครับ มันก็คือมีแค่เริ่มต้นกับอะไรลูก กับจบ ใช่ไหมครับ โอเคนะ นี่คือการเดินของหุ่นยนต์นะครับเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ พอเรารู้แล้วว่าหุ่นยนต์นั้นมันเดินทางนะครับเดินโดยใช้บัตรคำสั่งใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ครูมีกิจกรรมที่ 2.2 มาให้นักเรียนนะครับคือกิจกรรมที่มีชื่อว่าพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตนะครับเนาะโอ้จะยากหรือเปล่าเนี่ยนะครับถ้าต้องการเขียนนะครับเขาบอกว่าถ้าต้องการเขียนโปรแกรมนะครับให้หุ่นยนต์ที่อยู่ตำแหน่งเริ่มต้นเดินออกจากเขาวงกตไปยังตำแหน่งประตูทางออกนะครับเนาะจะเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งเขาบอกว่าโดยใช้บัตรคำสั่งได้อย่างไรนะครับเนาะ เราก็มาดูเขาวงกตซิว่าเขาวงกตเราเป็นแบบไหนนะครับเนาะเราเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม หุ่นยนต์เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วทางออกอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรง นี้หมายความว่าเราต้องพาหุ่นยนต์ทำไมลูกเดินออกไปให้ได้แต่เราเดินทะลุไปเลยได้ไหมไม่ได้นะครับมันมีเขาวงกตอยู่ใช่ไหมนะครับมีเขาวงกตอยู่เราต้องหลบเขาวงกตนะครับเนาะเราต้องหาทางออกให้ได้ใช่ไหมครับ เราต้องหาทางออกให้ได้นะลูก จะทำยังไงใครทำเป็นบ้างนะครับอันนี้นะครับใครจะ วาดนะครับควรจะวาดก็ดีนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ในการเขียนด้วยเพื่อวางตำแหน่งที่เราต้องการให้หุ่นยนต์เดินนะครับอย่างแรกนักเรียนก็วาดตารางขึ้นมาก่อนนะครับเนาะหรือใครสะดวกปริ้นนะครับก็สามารถปริ้นไปได้เลยตามที่ครูแนบไปให้ในกลุ่มนะครับเนาะ ก็คือวาดตารางขึ้นมานะครับเป็น ขนาดเท่าไหร่นักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ก็คือสร้างตารางนะครับ กว้างเท่าไหร่ลูกกว้าง กว้าง8ใช่ไหมครับยาวสูง7นะครับเนาะกว้าง8ช่องยาว7ช่องนะครับเนาะให้เหมือนแบบนี้นะครับ สร้างตารางในสมุดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องปริ้นนะครับเนาะใครไม่สะดวกปริ้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ครูขอให้วาดนะครับเนาะ นะครับเราก็มาเขียนอะไรลูกเขียนลูกศรให้หุ่นยนต์ใช่ไหมเขียนทิศทางการเดินนั่นเองเขียนทิศทางการเดินให้หุ่นยนต์นั้นเดินไปให้ออกประตูให้ได้นะครับในที่นี้นะครับเราจะเดินไปทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเนาะสักนิดนึงละกันเนาะอย่างเช่น หุ่นยนต์มันก็ต้องเดินหน้าใช่ไหมครับมันจะถอยหลังก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันออกเขาวงกตไปแล้วใช่ไหมครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ต้องทำไมลูกเดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับเท่าไหร่ลูกกี่ก้าว1 2 3 3 9ใช่ไหมครับตอนนี้หุ่นยนต์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่นักเรียนเลยว่าต้องการจะให้เขาไปทางไหนนะครับให้อยากให้เขาไปทางนี้หรือทางนี้ ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับแต่ครูขอให้ทำไมลูก ทอ ให้มันทำไมครับเดินทางแล้วออกไปไหนออกไปหาทางออกให้ได้นะครับเนาะอันนี้แล้วแต่ นักเรียนเลยนะครับว่าจะให้ออกไปทางไหนนะครับแต่อย่าลืมนะว่าต้องเขียนอะไรให้ด้วยนะครับ เขียนบัตรคำสั่งด้วยนะครับว่าเราใช้คำสั่งอะไรบ้างนะครับ เขียนคำสั่งด้วยใช่ไหมลูกเราต้องมีอีกหนึ่งแผ่นใช่ไหมต้องมีสมุดอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมครับเอาไว้เขียนคำสั่งของ หุ่นยนต์นะครับนักเรียนก็มาเขียนเลยนะครับ ในนี้นะครับกิจกรรมที่ 2.2 นะครับเนาะ กิจกรรมที่ 2.2 นะครับ เขียนกลางหน้ากระดาษเลยกิจกรรมที่ 2.2 นะครับ พาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตนะครับเนาะ พาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตนะครับนักเรียนก็วาดรูปตรงนี้ไปเลยนะครับเนาะ เอารูปมาวาดตรงนี้เลยนะครับ สักครู่นะครับครูกำลัง นักเรียนก็วาดรูปลงไปนะครับเนาะ วาดรูปลงไปแบบนี้นะครับจากนั้นเรียนก็มาเขียนคำสั่งใช่ไหมลูก เขียนคำสั่งนะครับ เขียนบัตรคำสั่งให้หุ่นยนต์ใช่ไหมว่านักเรียนใช้บัตรคำสั่งอะไรบ้างนะครับอย่าลืมใช่ไหมมันต้องมีอะไรก่อนเสมอครูเขียนให้ก่อนเลยเดี๋ยวนักเรียนงงนะครับ ต้องมีเริ่มอะไรลูก จำเมื่อกี้ได้ไหม ต้องมีเริ่มต้นใช่ไหมครับเป็นเครื่องหมายแบบวงรีใช่ไหม แล้วก็มีลูกศรชี้ลงมานะครับอย่างเช่นเริ่มต้นเราต้องการให้หุ่นยนต์เดินไปทางนี้ กี่ครั้งลูก เดินไปทั้งหมด3ครั้งอันนี้สมมุตินะใครจะให้เดินไป5ครั้งก็ได้นะครับให้มาทางนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับเนาะอาจจะค่าเขียนใครเดิน3ครั้งก็เขียน3ครั้งนะลูก ใช้คำสั่งอะไรครับ เดินอะไรครับ เดินไปข้างหน้าใช่ไหม ใช้บัตรคำสั่งนะลูก แล้วก็เครื่องหมายสี่อะไรครับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เขียนลูกศรลงมานะครับเนาะ จากนั้น สังเกตไหมว่าเดินไปข้างหน้ามันเดินกี่ครั้งครับ อ่ะ ในที่นี้ครูขอเอา5แล้วกันนะครับ เดินไปทั้งหมด5ครั้งใช่ไหม ก็เขียนไปว่าทำซ้ำอะไรครับ ทำซ้ำกี่ครั้ง ทำซ้ำ5ครั้งใช่ไหม นี่แหละนะครับ ทำซ้ำ5ครั้งนะครับเนาะ ทำซ้ำ5ครั้งใช่ไหม คำสั่งต่อไปนักเรียนอยากให้มัน เป็นยังไงครับ มันบังคับใช่ไหมลูก มันก็ต้องหมุนไปทางไหนครับ ตอนนี้หุ่นยนต์ด้านหน้ามันอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก มันก็ต้องหมุนไปทางไหน ซ้ายหรือขวาครับ ก็ต้องหมุนมาทาง ซ้ายใช่ไหม ตรงนี้คือด้านหน้าใช่ไหมครับ อย่าลืมนะ อย่าสับสนนะครับ อันนี้คือขวาใช่ไหม เราต้องให้หุ่นยนต์หมุนไปทางไหนลูก หมุนขวานั่นเองนะครับ หมุนซ้ายนะครับเนาะ ขอโทษนะครับ หมุนซ้าย ถ้าหมุนขวามันก็ชนตารางใช่ไหมครับ หมุนขวามันก็ชนตารางถูกไหม หมุนซ้ายถูกไหมลูก หมุนซ้ายนะครับ จากนั้นก็วาดลูกศรลงมานะครับ จากนั้นหมุนซ้ายเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ก็เดินไปข้างหน้าใช่ไหม อันนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ครูทำให้นักเรียนถึงแค่นี้นะครับ นักเรียนจะเดินหน้ากี่ครั้งก็เขียนไปเลยนะครับเนาะ ต้องการให้มันไปทางไหนเรียนวาดไปก่อนก็ได้นะครับ วาดทิศทางให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเขียนบัตรคำสั่งเนาะ โอเคนะ เรากำหนดให้มันก่อนนะครับ เราอาจจะให้มันมาทาง ให้มาทางนี้ก็ได้นะครับ ให้มาทางนี้ก็ได้ครับ ไม่ผิดนะครับ นี่แล้วแต่เลยนะครับ เขียนทิศทางให้มันเสร็จก่อนนะครับ ว่านักเรียนต้องการให้มันมาทางไหนนะครับ จะมาทางนี้ก็ได้นะครับ เลือกมา1พอแล้วนะ ไม่ต้องเอามาเยอะนะครับเนาะ แล้วก็เขียนบัตรคำสั่งตามที่นักเรียน เขียนทิศทางลงไปนะเขียนออกมาเป็นบัตรคำสั่งนะครับเนาะ โอเคไหม โอเคนะ ต่อไปเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับว่า ทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับเนาะแล้วแต่ ทิศทางการเดินของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมที่ 2.2 นะครับ พาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตนะครับเนาะ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับหวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับเนาะ ใครมีปัญหาก็สามารถสอบถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะทักหาไปหรือทักหาครูส่วนตัวก็ได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ